ว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมตินะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประการที่สอง การที่จะให้สสของพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสวในการที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสวจำนวนมาก และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้ง ประการที่สามนะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่าย ยกเว้นเกรงใจประชาชน จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับนี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆ ที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ